และข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเดวิดโคเอเผยว่าจะมีฉากหนึ่งจากนิยาย Jurassic Park เล่มแรกของไมเคิลไคตันที่พวกเขานั้นได้นำมาใส่ใน JurassicWorldRebirth ภาคนี้ โดยเขากล่าวว่ามันเป็นฉากจากนิยายเล่มแรกที่เราอยากใส่ในหนังต้นฉบับเสมอมา แต่ตอนนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่มัน ตอนนี้เรากำลังจะได้ใช้มันแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นฉากอะไรในนิยาย Jurassic Park แต่มันมีอยู่ฉากหนึ่งในนวนิยายเนี่ยผมที่แฟนๆหลายคนก็ให้ความสนใจอยู่ไม่น้อยเลย และก็เป็นฉากที่หลายคนต่างคาดเดากันว่าน่าจะเป็นฉากนี้นี่แหละ ที่จะหยิบมาใส่ในหนัง โดยฉากที่ว่านั้นนะครับนั่นก็คือฉากเจ้าไทแรนโนซอรัสเร็กกำลังว่ายน้ำไล่ต้อนด็อกเตอร์แกลนอเล็กและทิม ที่พวกเขานั้นกำลังพยายามพายเรือร่องแก่งหนีจากเจ้าทีเร็กตัวนี้ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าไดโนเสาร์นั้นทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าที่คิด แม้ว่าทีเร็กนั้นจะมีแขนที่สั้น แต่ก็ว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว และแน่นอนว่าในฉากนี้นั้นก็ต้องเปลี่ยนนักแสดงใหม่ทั้งหมดด็อกเตอร์อลันแกลนทิมและอเล็กคงไม่กลับมาแล้วในภาคนี้ แต่กลุ่มตัวละครที่จะได้มาเผชิญชะตากรรมในฉากนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มพลเรือนที่เรือล่ม ซึ่งตัวละครพวกนี้เขาจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ จากที่ผมได้อ่านเรื่องย่อคร่าวๆไปเนาะ โดยไอ้ฉากที่เขาเรือล่มเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าทีเร็กมันไปพังหรือเปล่า หรือดีไม่ดีหนังอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ อาจจะเอาสไปโนซอรัสมาพังก็ได้ ซึ่งสถานที่คลองรูดจังหวัดกระบี่ของเราก็น่าจะเป็น location ที่เหมาะแก่ฉากฉากนี้มากนะ เดิมทีฉากนี้วางแผนไว้แล้วว่าจะเป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์จูราสสิกพาร์คปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่สุดท้ายแล้วฉากนี้ก็ถูกตัดออกในช่วงต้นของการถ่ายทำไปในที่สุดเนื่องด้วยงบที่มันอาจจะดูบานปลาย หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ ซี จี ที่มันอาจจะยากมากในสมัยนั้นก็เป็นได้ หรือว่าแม้กระทั่งอาจจะทำให้หนังมันยาวเกินกว่ากำหนด จึงทำให้ฉากนี้นั้นต้องถูกตัดออกไปในหนังจูราสสิกพาร์คภาคแรกนั่นเองครับ